We noticed a couple of free spaces in business class, and we're wondering if we could just upgrade to business class.
Yes. Certainly. We are very welcome for you to be seated in the business class.
Great. Oh, great. Okay.
However, there is an extra charge to be paid.
Any idea how much the charge is, perhaps?
We will bring you the price list.
ทั้งคู่ไม่ได้เข้ามาหยิบเอกสารอย่างเดียวนะครับ แต่ยังแอบซ้อมพูดประโยคที่ต้องพูดกับผู้โดยสารตามที่ครูสอนไว้ด้วย เวลาที่เราตื่นเต้นเนี่ย ประโยคง่ายๆ ก็กลายเป็นยากไปทันทีสินะ ถ้าน้องๆต้องพูดประโยคภาษาอังกฤษในเวลาที่ตื่นเต้น ลองทำเหมือนอะตอมและขิมได้นะครับ คือซ้อมเยอะๆ
Here is the price list.
Here's the price list แล้วก็ อ๋อ Bangkok to Munich ไอเนี่ย this the flight is Bangkok to Munich แล้วก็
It's the this flight is Bangkok.
อ๋อ <laughs> จำไม่ได้อะเดี๋ยว the flight is Bangkok to Munich อ๋อ25,000ต่อคน
The price is
25,000 per person แล้วก็บอกว่า
25,000 per person.
you can pay by credit card and we need your passport ไอเนี่ยพูด
เอาใหม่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 
credit card อ๋อ
Here is the price list. The flight is Bangkok to
Munich
Munich and the price is 25,000 per each people per
per each person
person.
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งขอเตรียมใจก่อน
credit card
Here is the price list.
You can pay by credit card and we need your passport.
Bangkok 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 ไปไหนนะ
Munich Munich.
Munich.
ขิมไหวไหมเนี่ย อย่าลืมนะว่าผู้โดยสารรออยู่นะ
Here, sir, this is the price list. The flight is Bangkok to Munich. The price is 25,000 per each.
What?
So,
You can pay by credit card and we need your passport.
Can we not wash the dishes or something like that?
Oh. <laughs>
No, we can't.
no.
I think
No?
You can't.
we're gonna have to take a pass on that.
Okay.
Yeah, I think it's out of our budget a little bit.
Yeah. Yeah.
Okay. Thank you.
Okay. That's too expensive.
Thank you.
Bye.
ในที่สุดภารกิจก็สำเร็จ ผู้โดยสารเข้าใจและพอใจในการให้บริการของทั้งคู่ นั่นเป็นเพราะอะตอมและขิมไม่มั่นใจจึงซ้อมเยอะๆ จนเกิดความมั่นใจขึ้นมา เหมือนประโยคที่บอกว่า practice makes perfect และต่อไปก็ถึงเวลา landing
Cabin crew, safety check and at your stations.
Cabin crew, prepare for landing.
Yeah, let's go.
Okay.
After you,
Thank you.
sweetheart.
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
ขอบคุณค่ะ Thank you for flying with Thai.
Have a safe onward flight.
Okay, thank you. Thanks so much.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกสนานค่ะ
สนุกเหรอ เห็นมือเย็น่
<laughs> ใช
สั่นเลย
แต่ก็ได้ความรู้อะไรแบบเยอะแยะว่าแบบมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเจอหลาย ๆ อย่างอยู่
ใช่เหมือนประสบการณ์จะค่อยๆสอนไปเอง
ใช่ วันนี้ที่ทำมาถือว่าดีมากเนาะ
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงสำหรับการสอนแล้วหนูสามารถทำได้แบบนี้เก่งมากนะคะ
เก่ง
สิ่งที่อยากจะให้ไปพัฒนานะคะ ก็คือในเรื่องของความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำศัพท์ หรือการสร้างรูปประโยค
อืม
นะคะ เพราะว่าลักษณะงานของพนักงานต้อนรับหรือ cabin crew เนี่ยจะต้องเจอกับผู้โดยสารหลายชาติหลายภาษา เพราะฉะนั้นเราจะมีภาษากลางที่จะใช้ในการสื่อสารกับผู้โดยสารก็คือภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษจำเป็น
นอกจากภาษาที่เราพูดกัน body language ค่อนข้างสำคัญสำคัญมากเวลาที่เราทำงานบนเครื่อง
ค่ะ
เพราะว่าผู้โดยสารบางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจภาษาที่เราพูด แต่ gesture หรือว่า body language เขา
มันจะแสดงออกอะไรอย่าง
จะเข้าใจ
ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของความมั่นใจ
ค่ะ
เนาะก่อนจะจบวันนี้ครูมี 3 สิ่ง
อือฮึ
ที่เราจะต้องมีหรือลูกเรือจะต้องมี ก็คืออันดับแรกเลยสำคัญมาก ๆ positive attitude positive attitude คือทัศนคติในทางบวก ให้เรามองปัญหาทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราจะพัฒนาตัวเอง
อืมค่ะ
เนาะ complain ของผู้โดยสารคำตำหนิติเตียนของผู้โดยสาร คือ way หรือแนวทางที่จะให้เราแก้ไขบอกว่าเนี่ยไม่ดี เราจะแก้ไขมันยังไง และปรับปรุงและพัฒนาให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น next time จะต้องไม่มีอะไรแบบนี้ อันดับที่ 2 คือเรื่องของ knowledge จะสังเกตว่าบนเครื่องบินไม่มีใครรู้มากกว่า cabin crew ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆ cabin crew นี่แหละ จะเป็นผู้นำพาผู้โดยสารหรือแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยให้รอดจากภัยนั้นๆ หรืออันตรายนั้นๆนะคะแล้วก็อันดับสุดท้ายที่ทุกคนลูกเรือต้องมี ก็คือ respect yourself แล้วก็ respect the career
ค่ะ
อาชีพของทุกๆ คนไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม เราต้องให้ความเคารพในอาชีพนั้นๆ ความเคารพที่เราสามารถแสดงได้ต่ออาชีพก็คือพัฒนาตัวเองให้เหมาะสมกับคำว่า cabin crew
อืม
เดี๋ยวอีกสักกี่ปีดีจะได้เห็นเจอกันดีไหม
โอ้ได้ค่ะ
<laughs>
หนูกับน้องขิมเนี่ยได้ความรู้เยอะมาก แล้วก็อยากจะขอบคุณคุณครูแล้วก็พี่ค่ะตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เห็นน้องขิมกับน้องอะตอมไปเป็น cabin crew หรือ air hostess วันนี้ครูหญิงพร้อมมาเป็นแอร์เหมือนกันนะคะ เป็นอะไรดีแอร์บ้านดีป่ะ หรือว่าแอร์กี่ดีเอ่ยอ่ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่า cabin crew หรือ air hostess เนี่ยจะต้องเจอคำศัพท์ที่เป็น phrasal verb หรือ verb phrase ค่อนข้างมากนะคะ ตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องจนถึงเครื่องขึ้นเลยนะคะ เจออะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยคือ carry on luggage ใช่ไหมคะ carry แปลว่าถือ on แปลว่าบน carry on luggage ตรงนี้แปลว่ากระเป๋าที่เราสามารถถือขึ้นเครื่องไปได้ด้วยนะคะ จากคำนี้นะคะเราไปเจอคำว่า carry on เป็น phrasal verb แปลว่า continue หรือว่าดำเนินต่อเนื่องนะคะดำเนินต่ออนอกจากคำว่า carry on แล้วเนี่ย carry เนี่ยตามด้วย preposition ได้ตั้งหลายตัวนะคะครูหญิงเอามาฝากเป็นคู่ๆเลยดีไหมคะ มี carry on แล้วก็ต้องมี carry off เนาะ carry off เนี่ยก็แปลว่าสามารถทำให้สำเร็จหรือ accomplish นั่นเองก็คือทำให้สำเร็จทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือคำว่า carry away carry away แปลว่าทำให้คนหลงไหลทำให้คนตื่นเต้น to be carried away หรือ to get carried away ก็แปลว่า โอ้ยแบบหลงไหลได้ปลื้มคำนี้มีความหมายถ้าเกิดว่า to get carried away มาก ๆ ก็เป็นความหมายเชิง negative เหมือนกันนะคะ เราเป็น cabin crew นอกจากเจอ carry on luggage แล้วนะคะ ก็ต้องบอกผู้โดยสารให้ทำไมคะเล่นโทรศัพท์อยู่ต้องบอกว่าอะไรเลย turn off ใช่ไหม turn แปลว่าหมุน พอเจอคำว่า turn off the mobile phone turn off แปลว่าปิดก็ได้ใช่ไหมคะ คู่กับคำว่าอะไร turn on ซึ่งแปลว่าเปิด แต่ทีนี้คำว่า turn off กับ turn on ปิดกับเปิดนี่คือ turn something off turn something on ใช่ไหมปิดไฟ หรือว่าปิดวิทยุก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า turn someone off ล่ะคะ หรือ turn someone on ล่ะ turn someone on แปลว่าทำให้ <laughs> มันค่อนข้างนี่เหมือนกันเนาะ แอบ sexually เหมือนกันเนาะ erotic เล็กน้อย turn someone on แปลว่าทำให้เขามีอารมณ์ทางเพศ แต่ถ้า turn someone off แปลว่าทำให้น่าขยะแขยง นอกจาก turn off และ turn on แล้วอีกคู่หนึ่งที่ครูหญิงเอามาฝากก็คือคำว่า turn in กับ turn out นะคะ turn in ถ้าเป็นเด็กๆก็คือ turn in the assignment ก็คืออะไรคะส่งการบ้านให้คุณครูใช่ไหมคะ turn in the assignment แต่ถ้าเกิดว่า turn someone in ล่ะ turn someone in แปลว่าอะไร แปลว่าส่งผู้ร้ายให้ตำรวจนะคะ turn someone in ส่วน turn out ล่ะคะ turn out แปลว่ามีผลเป็นนะค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เล็กน้อย It turned out that he's gay อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยกลายเป็นว่าที่มองไว้หล่อๆนี่เป็นเกย์จ้าอะไรอย่างนี้เป็นเก้งนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ cabin crew บอกให้ turn off the mobile phone แล้วต้องทำอะไรอีกคะ pull up the window shade ใช่ไหม pull แปลว่าดึง up แปลว่าขึ้นpull up the window shade ก็คือดึงขึ้น ดึง ม่านหน้าต่างขึ้นถูกไหมคะ แล้วก็ pull down ก็แปลว่าดึงลง นอกจาก pull up pull down ที่แปลว่าดึงขึ้นดึงลงคำว่า pull up เนี่ยก็มีความหมายของมันต่างหากอีกเนาะ อย่างเช่นว่าใช้กับรถpull up จอดตรงนี้สิฉันจะซื้อผัดไทยpull up here I will go and buy ผัดไทยก็คือจอดรถตรงนี้หน่อย แวะตรงนี้หน่อย ฉันจะแวะซื้อผัดไทยหน่อยนะคำต่อมาคำว่า pull down นะคะ นอกจากแปลว่าดึงลงได้แล้ว แปลว่าทำลายได้ด้วยเนาะอย่างเช่น pull down the old building ก็แปลว่าถ้าเราเจอตึกเก่าเลยอยากจะทุบทำใหม่แล้วก็ pull down the building นั่นเองนะคะ นอกจาก pull up กับ pull down แล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่า pull over นั่นเอง pull over นะใช้กันการกับเรื่องของการขับรถนะคะ อย่างเช่นเวลาเราขับรถมาปุ๊บแล้วถูกตำรวจเรียก โบกเราก็ต้อง pull over ก็คือขับรถเพื่อปรับออกไปด้านข้างแล้วก็ไปจอดนะคะอย่างนี้ใช้คำว่า pull over แต่ถ้า pull up เนี่ยเหมือนเราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จอดเลยข้างหน้า แต่ถ้า pull over คือมีการเรียกจอดแล้วก็อยู่ขับเข้าไปข้างในหน่อย แล้วก็เพื่อหยุดจอดนะคะ นอกจากนั้นนะคำนี้นะ ถ้า pull over เป็น verb แต่ถ้าเป็น noun นะคะ pull over เขียนติดกันแปลว่าอะไรเสื้อที่สวมก็คือคล้ายๆ jumper คือเสื้อหนาวที่สวมทางหัวนะคะไม่ใช่ไม่เหมือนแจ็คเก็ตนะเป็นเสื้อที่เป็นเสื้อหนาวนะแล้วก็ใส่ครึ่งตัวนะคะ นอกจากเราจะพบ carry on แล้วแล้วเราก็สั่งให้เราก็บอก passenger ให้ turn off the mobile phone แล้ว pull up the window shade ตอนนี้เครื่องก็พร้อมจะขึ้นแล้วใช่ไหมคะ The plane is ready to take off แปลว่าเครื่องพร้อมจะขึ้นจากพื้นแล้วนะคะ take off ก็คือ leave the ground นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่า take something off take your shoes off take the clothes off ก็แปลว่าเอาออกนะคะ ก็คือไม่ใส่แล้วถอดรองเท้าถอดเสื้อก็ดูให้ดีๆ take off แล้วก็ต้องมี take on ใช่ไหมคะ take on ก็แปลว่าถ้าเกิด take someone on ก็แปลว่าจ้างคนเข้ามาอยู่ในทีมเราเพิ่มนะคะ take on someone in our team ก็แปลว่าจ้างคนเข้ามาอยู่ในทีมเราเพิ่ม นอกจาก take off take on ก็ต้องมีคู่หนึ่งก็คือ take in กับ take out ถูกไหมคะ take in ถ้าเป็น take somebody in ก็แปลว่าให้คนเข้ามาพักอยู่ในบ้านเรา take out ก็คือแปลว่าเอาออกก็ได้ แต่ถ้า take someone out แปลว่าพาไปเที่ยว พาไปออกเดทค่ะ โอ้ครูหญิงเนี่ยอยากจะไป take out จังเลย ถ้ามีคน take out ครูหญิงก็พร้อมจะ go out นะคะ go out ไม่ได้แปลว่าไป แล้วก็ออกไปนะคะ go out ถ้าเป็น phrasal verb ที่รู้จักในหมู่วัยรุ่นก็คือพร้อมออกไปเดทกับใครนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ ใครที่อยากจะเป็น cabin crew หรือ air hostess เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเจอ phrasal verb ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ งั้นเด็กๆ ถ้าจะใช้ phrasal verb ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า phrasal verb เนี่ยเวลาจะแปลความหมายมันจะไม่ตรงตัวอย่างที่หนูเห็นนะคะ งั้นก่อนจะใช้เราต้องศึกษาความหมายให้ถูกต้องเสียก่อนนะคะ ดูดีๆด้วยว่า phrasal verb หรือ verb phrase ตัวนั้นแปลว่าอะไรก่อนจะใช้ทุกครั้งเลยนะคะ